อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว Moonlight Arena นะครับผมอ่าซึ่งตัว Moonlight Arena นี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่มีเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะเขาจะเขียนว่าเงื่อนไขก็คือเลเวลเจ็ดสิบและสูงกว่า สามารถเข้าได้ทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบทีมเลยตั้งแต่เที่ยงวันนะครับไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมกิจกรรมกดไปทันทีได้เลยนะครับเขาก็จะเดินมาที่ตัวเมืองกิฟเฟนนะครับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะ Moonlight Arena ตัวนี้นะครับอ่ะซึ่งตัวตรงนี้นะครับผมเขาจะมีของรางวัลด้วยนะดูใน Moonlight Shop ตัวนี้นะครับเราสามารถเอาตัวแต้ม Moonlight Arena ตัวเนี้ยมาแลกของตรงนี้ได้นะครับโดยที่ของรางวัลตัวนี้จะ reset เป็นรายสัปดาห์นะก็เป็นพวกของอัปเกรดตัวละครนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้ตัวละครคุณได้เติบโตที่สำคัญเลยนะครับโหมด Moonlight Arena นี้นะเป็นการ พี วี พี แบบไม่คิดของนะครับผมพูดง่ายๆคือคุณจะเติมมากคุณจะเติมน้อยนะครับของคุณจะเท่ากันแล้วในอนาคตนะครับโหมดนี้จะถูกจัดแข่งขึ้นนะครับอาจจะเป็นระดับ e-sport ที่ไปออกเวทีกันเลยก็ว่าได้นะเพราะฉะนั้นโหมดนี้ควรค่าอย่างยิ่งแก่การฝึกฝนไว้นะครับผมอ่าแล้วเขาก็มีตัวอันดับด้วยนะนี่เราสามารถดูอันดับได้นะครับผมอ่าก็จะมีอันดับแบบแต่ละเซิร์ฟเลยว่าที่หนึ่งนะครับผมเป็นใครกันบ้างนะก็เรามาดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วแต่ละอันดับเนี่ยมันจะมีรางวัลด้วยนะดูสิเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณได้อันดับหนึ่งถึงอันดับสิบนะครับคุณจะมีฉายาให้นะครับนี่ Moonlight Arena Top สิบอ่าแต่ดูที่หนึ่งหน่อยนี่อันดับสองอันนี้เป็นฉายา Moonlight Arena Champion นะครับผม อ่าของรางวัลนี่คือแบบว่าอย่างเท่เลยนะครับผมเจ้าแว่นตัวนี้นี่โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวติดอันดับหนึ่งใน ห้าพัน นะครับผมคุณก็จะได้ของตามนี้เลยนะลองมาเช็คอันดับกันดูได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับยังไงก็ควรค่าแก่การเล่นนะครับผมเข้ามาดูในตัว Moonlight Arena ซะหน่อยนะครับจะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้ด้วยนะมี quest ด้วยนะครับนี่จะมี quest รายวันนะครับทำได้ทั้งเสาร์และอาทิตย์เลยนะก็เข้ามาทำ quest รายวันให้เรียบร้อยนะครับก็คือง่ายๆนะครับสู้หกครั้งนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งรอบแล้วก็ เอ็ม วี พี หนึ่งรอบนะครับแล้วก็มีแบบว่าของรางวัลเป็นระดับ season ด้วยนะครับก็จะได้ทั้งหมดเลยตามนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีอันดับนะครับตัว ranking กับตัวอันดับ season นะครับแต่ละอันนึงเนี่ยก็จะมีของรางวัลตรงนี้อีกโอ้โหเรียกได้ว่าแจกกันเยอะมากๆเลยนะนี่มีตัวแปรด้วยนะครับผมนี่นี่ตัวนี้นะฮะนี่นะครับผมโอ้โหสุดเท่อ่าแล้วก็มีนี่ด้วยโอ้โหเท่มากนะครับผมใหญ่อลังการมากๆนะสูสีกับปีกแล้วนะอันนี้เนี่ยแล้วก็มาดูทางขวานี่นะครับผมมีภารกิจประจำอาชีพให้อีกคือง่ายๆคือตัวนี้นะครับเวลาคุณเข้าไปเล่นอ่ะคุณต้องเลือกนะครับว่าคุณจะเล่นเป็นอาชีพไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะไป match กับอาชีพอื่นให้นะครับซึ่งตัวของกับ skill อ่ะเขาก็อย่างที่บอกนะมันเท่ากันหมดนะครับเขาจะจัดของกับ skill มาให้ซึ่งมันก็ไม่ครบนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับผม Moonlight Shop นะอย่างที่บอกนะที่เราเปิดให้ดูเมื่อกี้นี่แหละแต่ว่าดูตรงนี้นะครับจะรับเหรียญได้จำกัดสูงสุดเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบเหรียญเท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมกดเริ่มต้นจับคู่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าได้ห้องไวมากๆนะครับผมพอได้ห้องแล้วก็กดเตรียมพร้อมครับ เขาจะต้องมีการแบนนะครับผมว่าจะแบนอาชีพไหนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมจะเล่นเป็น snipe นะมาเล่นง่ายดี อ่าทีมเรามี snipe สองนะครับผม หลังจากแบนไปเรียบร้อยแล้วเลือกทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเกิดการต่อสู้นะครับ นี่นะครับจะมีอันดับแบบนี้ด้วยนะฮะโอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี skill นะครับผมเซตไว้ให้แล้วนะครับ เราก็ต้องใช้ skill ที่เขาเซตมาให้นะครับผม เราก็นี่เลยฮะ นี่นะครับผมตัวสกง skill มันก็จะมีความไอ้นี่นิดนึงนะ ร่ายนิดนึงนะอย่างที่บอกนะว่ามันไม่ใช่แบบว่า อ่า ไม่ใช่แบบว่าของที่มันแบบว่าจัดมาได้นะครับ นี่เป็นไง โอ้โหโอ้โหฆ่ากันยับยับนะทีมเรานำไปห้านะครับผม นี่ครับเบิ้ลอย่างเดียวครับ เบิ้ลอย่างเดียวครับ นี่ skill หมู่ไปสักทีหนึ่งสิ นี่ double double ไปดีครับ double double โอ้โหยิงไกลครับ ยิงไกลได้เปรียบครับ โอ้โหเหมือนจะโดนเหมือนจะโดนเหมือนจะโดนร้อยนะฮะเบิ้ลอย่างเดียวครับเบิ้ลอย่างเดียวครับประหยัด เอส พี ครับ นี่เลย Sonic Wave ไปหนึ่งทีฮะ บีดบีดไปอีกหนึ่งทีฮะโหเป็นไง ฆ่ากระจุยกระจายครับ อย่าลืมว่าของเท่ากันนะฮะทีมเราจัดมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมจัดทีมมาได้ค่อนข้างดี นี่แน่ อ่าเบิ้ลครับเบิ้ลเบิ้ลโอ้โหฝั่งนู้น assassin สองเลยนะ โอ้โหแล้ว wizard มาอีกครับผมเบิ้ลไปครับเบิ้ลไปฮะโอ้โหฆ่าไปแล้วสิบกว่านะฮะ เอ็ม วี พี จะไปไหนครับอย่างนี้ชนะเรียบร้อยฮะ ตาหนึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับผมอ่า คนนี้ได้ เอ็ม วี พี ไปนะ อันนี้เขาเล่น Biochemist นะครับผมแต่เราก็ฆ่าไปสามอยู่นะอ่ะง่ายไหมครับ หนึ่งตาจบไปแล้วแค่นี้เองเพราะฉะนั้น quest รายวันน่ะโอ้โหสบายๆฮะนี่รับของรางวัลฟรีๆไปครับ quest รายวันนะชิวๆนี่เอารับของพัฒนาตัวละครไปฮะเนี่ยเข้ามาเล่นให้ครบหกครั้งนะในแต่ละวันนะครับแล้วก็สะสมพวกแต้มนะครับผมเพื่อเป็นของรางวัลระดับ season ด้วยเนี่ยได้เหรียญไปแล้วแปดสิบนะครับง่ายๆอ่ะไป อ่ารอบนี้โอ้โหโดนแบนสองตัวเลยนะฮะโอ้โหดูดิเลือก Knight กันหมดแล้ว <laughs> เอามา Knight ทีมปะ Knight แม่งทั้งทีมเลยปะล่ะ ได้ไหมเนี่ยเอาไม่ได้อ๋อแต่ละอาชีพมันจำกัดสามตัวนะฮะเอาเอาอะไรดีอย่างเงี้ยนี่แล้วกัน assassin แล้วกันนะครับผมแต่ละอาชีพมันจำกัดให้เล่นได้สูงสุดแค่สามตัวนะครับ โอ้โหเป็นไงที่สุดของ Knight เลยทีเดียว มาครับผม แหมอยากจะเล่น Bio สักหน่อยแต่ Bio มันน่าเล่นอยู่นะรอบไปเข้าข้างหลัง มี wizard ไหมโอเคมีเดี๋ยวอ้อมอ้อมอ้อม เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทางนี้ดิเพื่อน เห็นเหรอเห็นเหรอ เห็นเหรอ เห็นเหรอนี่เห็นเหรอเห็นเหรอ เงี้ย ฆ่าพระนี่นี่ต้องอ้อมไปอ้อมไปเอาตัวบอบบาง อ่าตายเรานี้ไม่เป็นไรนะฮะ เอาใหม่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  นี่นี่ป้ายพิษ นี่นี่ นี่นี่โอ้โห โอ้โหไนท์มันโหดจริงๆ นี่ นี่ โอ้ skill ล่องหนนี่มันดีงามจริงเฮ้ย buff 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 buff
Temporary retreat.
สูสีสูสีครับรอบนี้นะ สัตว์พิษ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  โอ้โห
Temporary retreat.
ล็อกขาแล้วไฟเลยไส้แตก
Kill.
ลอยลอยลอยหลังลอยหลัง นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหโดนล็อกขาโดนล็อกขาอือหือลองหนก่อนเลยลองหนก่อน แสบจริงๆแสบจริงๆ อุ้ย โอ้โหไหนมันโหดจริงๆ โอเคนะครับผม รอบนี้เราก็แพ้ไปนะครับ โอ้โหไหนมันโหดจริงหมดนี้ อ่าโอเคนะครับผมก็ทดลองเล่นกันไปแบบ สองสาม ตานะครับขำๆนะครับผมก็ถือว่าสนุกเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกเนาะว่ามันได้ของพัฒนาตัวละครนะเราก็เล่นได้ทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์เลยนะครับในอนาคตก็จะมีการแข่งขันกันด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับผมมาลองเล่นโหมดนี้กันเยอะๆนะครับผม สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นต่อก่อนบ๊ายบายครับผม